โอ๊ย
เอ้ยเฟิร์ส
พี่ก๊อฟคะ เฟิร์นว่าเฟิร์นดื่มหนักไปหน่อยอะค่ะ รู้สึกมึนหัวมากเลย
นี่ ไหวไหมเนี่ยให้พี่ไปส่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะพี่ก๊อฟ แค่เฟิร์นได้อยู่กับพี่ ก็รู้สึกปลอดภัยแล้วค่ะ
เออ คือเฟิร์ส พี่ว่าพี่ขอตัวก่อนดีกว่าเนาะ
พี่ก๊อฟคะ ไหนพี่ก๊อฟบอกว่าพี่เบื่อยายขวัญไงคะ อีกอย่างอะ ยายขวัญก็ทำพี่รู้สึกแย่ ทำให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่ตู้ เอ ที เอ็ม พี่ก๊อฟคะ ให้เฟิร์สทำให้รู้สึกดีนะคะ
คุณเคยได้ยินคำว่าแค่พี่น้องไหม พี่ก๊อฟเราทานอะไรดีคะ หรือว่าอาหารญี่ปุ่นดีเอ่ย
เออขวัญพี่อยากกินกาแฟอะแถวนี้มีร้านคาเฟ่ใกล้ๆไหม
ไปนะคะ ยายเฟิร์ส นี่ เฮ้ย นี่แกจริงๆด้วย
เฮ้ย ยายขวัญ เฮ้ย โอ้ยคิดถึงจังเลย เป็นไงบ้าง
สบายดีแก ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยอ่ะ พี่ก๊อฟคะ นี่เฟิร์สค่ะ เพื่อนสมัยเรียนขวัญเอง
อ๋อ สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ พี่ ก๊อฟ
ครับ เออขวัญ ไหนๆเราก็จะไปแล้วอ่ะไม่ชวนเพื่อนไปด้วยอ่ะ
จริงด้วยค่ะ เฟิร์สไปด้วยกันนะ
อืมไปสิ
ไป เออจริงด้วยเนาะ กี่โมงแล้วเนี่ย เอ้ยขวัญ รอบหนังเราใกล้ถึงเวลาแล้วอะเราไปกันเลยไหม
เออพี่ก๊อฟคะ เดี๋ยวพี่ก๊อฟจ่ายไปก่อนนะคะ ขวัญขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
อืม ได้สิ
ขวัญเขาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ชอบให้แฟนเลี้ยงตลอด
ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้สบายมาก
เอ่อ แต่พี่ก๊อฟลองนึกดูสิคะ ว่าการช่วยกันหารจ่ายเนี่ยมันดีกว่าในชีวิตคู่นะคะ ไม่ใช่ให้ผู้ชายมาจ่ายคนเดียวแบบนี้
แต่ มันก็จริงเนาะ ขวัญก็ทำเหมือนพี่เป็นแค่ ตู้ เอ ที เอ็ม เลย
พี่ก๊อฟคะ ถ้ามีอะไรอ่ะปรึกษาเฟิร์สได้นะคะ เฟิร์สอยู่ข้างพี่ก๊อฟนะคะ
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น
เออ คือเฟิร์สเขาเมาอ่ะขวัญแล้วเขาจะล้มอ่ะพี่ไปประคองไว้คือมันไม่มีอะไรจริงๆนะ
ประคองงั้นเหรอ แต่สิ่งที่ฉันเห็นมันมากกว่านั้น
นี่ไอ้ขวัญ จะโวยวายทำไมฮะ แค่คนเมาสองคน เอาปากมาประกบกันนิดเดียว ไม่เห็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ตรงไหนเลย
ฉันเข้าใจนะว่าพวกแกเมาอะ แต่สิ่งที่พวกแกทำอะ มันไม่ไร้ยางอายไปหน่อยเหรอ
ทุเรศงั้นเหรอ แกต่างหากที่ทุเรศอ่ะ แกรู้ไหม พี่ก๊อฟเขาบอกว่า แกทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นแค่ตู้ เอ ที เอ็ม ทีเนี้ย ใครกันแน่ที่ทุเรศ
ว่าอะไรนะ นี่พี่กอฟพูดกับแกแบบนั้นเหรอ
ใช่ จริงสิหรือจริงสิ แกมันน่าเบื่อ ฉันไม่แปลกใจเลย ทำไมพี่ก๊อฟก็ถึงอยากเลิกแก
นี่แกว่ายังไงนะ ไหนแกพูดใหม่อีกทีสิ
นี่ ขวัญขวัญไปตบเฟิร์สเขาทำไมเนี่ยโอ้ยพี่อธิบายหลายรอบแล้วนะว่าเฟิร์สกับพี่เนี่ยเป็นแค่พี่น้องกันทำไมถึงทำตัวน่าเบื่ออย่างนี้เนี่ย
น่าเบื่องั้นเหรอ น่าเบื่อแล้วพี่ก็ไม่ควรทำแบบนี้หรือเปล่า น่าไม่อายจริงๆ
นี่ว่าไงนะ รู้เรื่องทั้งหมดด้วยเหรอ
ใช่ ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว นี่ พี่กอบซื้อให้ใครเนี่ย แต่ พี่กอบก็รู้นี่ ว่า เราไม่ชอบสีชมพู เฮ้ย สงสัยคงซื้อผิดมั้ง นี่ พี่ก๊อฟไม่มีน้องสาวไม่ใช่เหรอ แล้ว เบอร์ใครอ่ะ
วันนี้เจอกันที่เดิมนะคะพี่ก๊อฟ อย่าลืมมารับน้องสาวคนนี้ด้วยล่ะ
ขวัญ ขวัญ อยู่ไหนเนี่ย ขวัญเห็นมือถือพี่ปะ
นี่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปธุระกับลูกค้าข้างนอกก่อนนะ เจอกันนะ
ค่ะ นี่ พี่ก๊อฟนอกใจเราจริงๆเหรอ อีเพื่อนสารเลว
โอเคโอเคพอแล้วขวัญ คือพี่อธิบายได้นะว่าเฟิร์สกับพี่เนี่ยเป็นพี่น้องกันแต่ถ้าขวัญไม่เชื่อเนี่ย พี่ไม่รู้พี่จะพูดยังไงแล้ว
พี่น้องงั้นเหรอ พี่น้องที่ส่งข้อความหากัน พี่น้องที่ไปไหนมาไหนด้วยกัน หรือว่า พี่น้องที่จูบกันตอนเมา แบบนี้เหรอ เขาเรียกว่าพี่น้อง
นี่ เพราะแกเป็นแบบนี้ไงขวัญ แกมันน่าเบื่อ พี่ก๊อฟเขาถึงอยากทิ้งแกอะ
ทิ้งงั้นเหรอ ทิ้งสิ ทิ้งเลย เลิกกับฉันแล้วก็ไปคบกับมันสิ เหมาะสมกันดีนี่ ผู้ชายมากๆไม่รู้จักพอ ผู้หญิงไร้ศีลธรรม
ไร้ศีลธรรมงั้นเหรอ ปากดีนักนะ
เชิญรักกันต่อไปเถอะไอ้คำว่าพี่น้องจอมปลอมเนี่ย เอาไว้ใช้หลอกเด็กเถอะ อย่าลืมรักตัวเอง ในวันที่เขา ไปรักคนอื่น